สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนในหน่วยที่เราเรียนเมื่อวานนี้นะคะ หน่วยปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ เรามาทบทวนกันซิว่าเมื่อวานเด็กๆจำได้ไหมว่าเราเรียนอะไรไปบ้างนะคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย เรามาดูนะคะ เมื่อวานที่เราเรียนรู้ไป คือความปลอดภัยในการเล่นนะคะ เล่นยังไงให้ปลอดภัยนะคะ การเล่นเครื่องเล่นสนาม การเล่นอุปกรณ์กีฬา เล่นในที่สาธารณะต่างๆ ต้องเล่นดีๆ และเล่นอย่างระมัดระวังใช่ไหมคะ จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราเรียนอะไรเด็กๆมาดูกันค่ะ เด็กๆดูนะคะ ความปลอดภัยในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าและของมีคม เครื่องใช้ไฟฟ้าก็มีตั้งหลายอย่างนะคะคุณครูยกตัวอย่างให้เรา มีพัดลม มีแอร์ มีทีวี มีอะไรอีกคะ ตู้เย็น อะไรอีกลูก เตารีด อะไรอีกคะ เด็กๆไปศึกษาเพิ่มเติมนะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้ามีอะไรบ้างนะคะ ต่อไป ของมีคมได้แก่มีดกรรไกรตะปู เข็มหมุดเหล่านี้เป็นของมีคมอะไรที่มันแหลมๆเขาเรียกว่าของมีคมนะคะเรามาดูกันค่ะ อันนี้อะไรเอ่ยลูก เด็กๆเล่นเตารีดแบบนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นอันตรายนะคะ ห้ามเด็ดขาดเลยเห็นไหมคะ เด็กเนี่ยจะเกิดอันตรายเนี่ยเพราะว่าเด็กไม่รู้ใช่ไหมคะ แต่เราเรียนรู้เราก็ต้องระมัดระวังใช่ไหมคะลูก น้องเขาไม่ได้เรียนเขาไม่รู้นะคะ แต่ทีนี้ถ้าเรามีน้องเล็กๆอย่างเงี้ย เราต้องช่วยกันดูแลนะคะ ต่อไปค่ะเห็นไหมคะ เอามือไปแหย่ปลั๊กไฟได้ไหมลูก ไม่ได้นะคะ เห็นไหมคะ นี่ดูรูปข้างล่างค่ะ เนื้อตัวเปียก เราจะไปจับไฟฟ้า กระแสไฟก็จะเป็นไงคะ ช็อตเราใช่ไหมคะ เนี่ยอันตรายนะ ฝากไว้นะคะ ต่อไปค่ะ อันตรายที่เกิดจากของมีคม คุณครูยกตัวอย่างของมีคมอันนี้คืออะไรลูก กรรไกรค่ะกรรไกรเห็นไหมคะถ้าวางไม่ดีเราเดินไปเหยียบก็จะเกิดอันตรายและเด็กๆนำกรรไกรมาหยอกล้อกันแบบนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูมีนิทานมาให้เด็กๆฟังด้วยนะคะเกี่ยวกับการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลย
น้องไข่เจียวตอนไม่สัมผัสเครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อมือเปียก เครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นอุปกรณ์อำนวยความสะดวกในชีวิตปัจจุบัน ซึ่งเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงการใช้งานได้ เครื่องใช้ไฟฟ้ามีทั้งดีและโทษ ขึ้นอยู่กับการใช้งาน และเป็นอุปกรณ์ที่มีความอันตรายสูงมาก เพราะมีกระแสไฟฟ้าแล่นผ่าน ดังนั้นเราจึงควรที่จะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างถูกวิธี เพื่อความปลอดภัยในชีวิต ผู้ใช้จะต้องระมัดระวังในการใช้งาน และไม่ประมาท โดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีการต่อสายไฟ เพราะมีโอกาสที่จะเกิดไฟฟ้าขัดข้อง และมีไฟแรงสูงที่เป็นอันตรายแก่ตัวผู้ใช้งานได้ คุณแม่บอกน้องไข่เจียวเสมอว่า เวลาจะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือสัมผัสกับเครื่องใช้ไฟฟ้าจะต้องใช้อย่างถูกต้อง และระมัดระวัง ห้ามนำมือที่เปียกน้ำไปสัมผัสเครื่องใช้ไฟฟ้าโดยเด็ดขาด เพราะน้ำเป็นสื่อนำไฟฟ้า หากว่าไฟฟ้าลัดวงจร กระแสไฟจะแล่นผ่านน้ำ ซึ่งเป็นสื่อนำไฟฟ้าเข้าสู่ตัวเราทำให้เราถูกไฟฟ้าช็อต ซึ่งอาจเป็นอันตรายถึงชีวิต ถ้าเป็นไปได้ ก่อนที่จะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกประเภท ควรสวมรองเท้าหรือยืนบนพื้นที่เป็นฉนวนกันไฟฟ้าในระหว่างที่ใช้ หรือสัมผัสเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้ง ถ้าต้องการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า ควรตรวจสอบให้แน่ใจว่าร่างกายของเราไม่มีส่วนใดที่เปียกน้ำ โดยเฉพาะการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าหลังอาบน้ำจะต้องเช็ดตัวให้แห้ง และไม่ควรใช้อวัยวะอย่างอื่นนอกจากมือเปิดสวิตช์ไฟ เช่น ใช้เท้า ใช้ศอก หรือใช้ขาเปิดสวิตช์ไฟ เพราะเราใช้อวัยวะเหล่านั้นได้ไม่คล่องแคล่ว และมั่นคงเท่ากับการใช้มือ น้องไข่เจียวตั้งใจฟังคำสั่งของคุณแม่ ดังนั้นหลังจากใช้ห้องน้ำและล้างมือแล้วต้องปิดไฟ น้องไข่เจียวก็จะเช็ดมือให้แห้งทุกครั้งก่อนกดสวิตช์ แต่พวกเด็กผู้ชายบางคนที่เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วเอามือเช็ดเสื้อ เช็ดกางเกง ยังไม่ทันแห้งก็กดสวิตช์ ทำให้บางคนเคยโดนไฟช็อตจนมือดำ โชคดีที่ไม่เป็นอันตรายและไม่เป็นแผลลึก แต่ก็ต้องเจ็บตัวเพราะความประมาทของตัวเอง เพราะฉะนั้นแล้ว เราควรที่จะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างถูกต้องและระมัดระวังเพื่อไม่ให้เป็นอันตราย ไม่ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นจะเป็นอุปกรณ์ที่มีสายไฟ หรือเป็นอุปกรณ์ที่ไม่ต้องใช้สายไฟ เช่น มือถือ เกมพกพาต่างๆ ก็มีสิทธิ์ที่จะลัดวงจรและช็อตเราได้เหมือนกัน
จบไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำตามที่น้องไข่เจียวแนะนำนะคะ เด็กๆเมื่อตัวเปียกเราไม่สัมผัสกับสิ่งของเครื่องใช้ที่เป็นไฟฟ้านะคะ เราก็จะได้ปลอดภัยจาก อันตรายที่จะเกิดขึ้นใช่ไหมคะอย่าลืมนะคะเราต้องตักเตือนแล้วก็เตือนผู้ปกครองเตือนพี่เตือนน้องเรานะคะ อย่าทำ เมื่ออาบน้ำเสร็จต้องเช็ดตัวให้เป็นไงคะ ให้แห้งนะคะสวมใส่รองเท้าหรือเหยียบบนพรมเช็ดเท้านะคะการสัมผัสกับปุ่มหรือสวิตช์ให้ใช้มืออย่างเดียวนะคะลูกจะไม่ใช้เท้าใช้ตะศอกนะคะ เราต้องระมัดระวังกันนะคะเดี๋ยวเราเจอกันนะคะใน วันพุธนะคะพรุ่งนี้แต่วันนี้นะคะคุณครูก็มีใบงานสำหรับเด็กๆนะคะเด็กๆเปิดหนังสือภาษาไทยค่ะ เปิดหนังสือภาษาไทยเจอหรือยังคะ หน้าที่ เท่าไหร่เอ่ย หน้าที่6นะคะหน้าที่6หน้าที่6เขาบอกให้นักเรียนอ่านและเขียนตามรอยประแล้วโยงเส้นหา ภาพให้ถูกต้องนะคะเดี๋ยวเด็กๆมาอ่านพร้อมกันกับคุณครูก่อนนะ รอเอือเรือ บอไอใบ เรือใบ เรือใบอยู่ไหนลูก เด็กๆก็โยงหาเรือใบ ต่อไปค่ะสออำสำพอเอาเภาสำเภา เด็กๆอ่านออกเสียงดังๆนะคะ สำเภาก็โยงมาหาสำเภานะคะ ต่อไปค่ะรอเอือเรือจอแอวอแจวเรือแจว เรือแจวก็โยงมาหาเรือแจว รอโอทอรถฟอไอไฟ รถไฟเด็กๆก็โยงไปหารถไฟนะคะ รอโอทอรถพออัวงอพวงไม่เอกพ่วง รถพ่วงนะต่อไปค่ะสุดท้ายแล้วรอโอทอรถตออะกอตักดออีนอดินรถตักดินก็โยงไปนะคะอย่าลืมระบายสีและทบทวนอ่านให้คุณครูด้วยนะคะฝึกอ่านด้วยนะและใบงานในหนังสืออีกอันนึงนะคะแบบฝึกของเราให้เราสังเกตรูปภาพนะคะแล้วก็อ่านตามนะคะ นี้รูปอะไรเอ่ยเด็กๆทหารอันนี้รูปอะไรคะ องุ่น อันนี้อะไรลูก สมองอันนี้อะไรคะ จมูกอันนี้อะไรเอ่ย ฉลามนะคะให้เราเขียนตามรอยประแล้วเขาเนี่ยมีอะไรคะตัวนำหน้าให้เราอยู่แล้วให้เราเติมตัวต่อไปนะคะแล้วเขียนให้มันเต็มเส้นอย่างนี้สวยๆนะ เมื่อเด็กเขียนเสร็จเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปมาให้คุณครูดู นะคะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะเพื่อนในกลุ่มเราจะได้เห็นนะคะอย่าลืมระบายสีให้สวยงามและเขียนชื่อตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอจบแค่นี้เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ